สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญจมาศทองใบ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสิบสี่ เลขที่ สิบห้า วันนี้ดิฉันจะมาเฉลยข้อสอบ o-net ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ข้อที่ ยี่สิบหก และข้อที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ โดยที่เราจะมาเริ่มจากข้อที่ ยี่สิบหก เลยนะคะ ข้อที่ ยี่สิบหก ส่วนสูงของพี่น้องสองคน มีพิสัยเท่ากับ สิบสอง เซนติเมตร มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร ข้อใดต่อไปนี้เป็นส่วนสูงของพี่หรือน้องคนใดคนหนึ่ง ซึ่งข้อนี้เราจะเริ่มจากการแทนค่านะคะ โดยที่เราจะแทนค่าส่วนสูงของคนพี่เป็นค่า x จะได้เป็น x เท่ากับส่วนสูงของพี่ และค่า y นะคะจะเป็นส่วนสูงของน้อง และข้อนี้นะคะจะให้พิสัยเท่ากับ สิบสอง เซนติเมตร ซึ่งสูตรในการหาพิสัยก็คือ พิสัยเท่ากับ x max ส่วนด้วย x โอ๊ยขอโทษค่ะ ลบ x min และข้อนี้นะคะให้พิสัยมาแล้วซึ่งก็คือ สิบสอง x max ของเราก็คือ x และ x min ของเราก็คือ y นะคะ ซึ่ง x max นี้จะเป็นข้อมูลที่มากที่สุด และ x min จะเป็นข้อมูลที่น้อยที่สุด และในโจทย์นี้ยังบอกอีกว่า มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งค่าเฉลี่ยเลขคณิตนี้จะแทนจะมีสูตรอยู่ว่า x bar เท่ากับ ซิกมา xi ส่วนด้วย n และข้อนี้ให้ x bar มาเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เท่ากับซิกมา xi ของเราก็จะเป็น x บวก y ส่วน n ของเรานะคะ จะเป็น สอง และเราจะย้าย หนึ่ง สอง ไปคูณกับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ จะได้เป็น สามร้อยสี่สิบสอง เท่ากับ x บวก y และข้อนี้ถามว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นส่วนสูงของพี่หรือน้องคนใดคนหนึ่ง ซึ่งเราจะหาได้จากการที่เราเอาสมการที่หนึ่งบวกด้วยสมการที่สองนะคะ สมการที่หนึ่งบวกสมการที่สองจะได้ เป็น สามร้อยสี่สิบสอง บวก สิบสอง จะเป็น สามร้อยห้าสิบสี่ และ x บวก x ก็จะเป็น สอง x ส่วนลบ y บวก ลบ y บวก y ก็จะตัดกันนะคะ ตัด ตัด ก็จะได้เป็นย้าย สอง ไปคูณ โอ๊ย ขอขอไปค่ะ ย้าย สอง ไปหารจะเป็น หาร สอง จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด x และเราก็มาดูกันนะคะว่ามีช้อยข้อไหนบ้างที่เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นส่วนสูงของคนพี่ พี่ ซึ่งตามโจทย์นะคะบอกว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นส่วนสูงของพี่หรือน้องคนใดคนหนึ่ง ซึ่งในข้อนี้ก็มี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อยู่ที่ข้อสี่ ดังนั้นข้อนี้ตอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมตรที่อยู่กับข้อสี่ค่ะ แล้วเรามาต่อกันในข้อที่ ยี่สิบเจ็ด เลยนะคะ ข้อมูลชุดหนึ่งประกอบด้วย สี่ เก้า สอง เจ็ด หก ห้า สี่ หก สาม สี่ เริ่มแรกเราจะเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากก่อนนะคะ โดยที่เราจะได้ข้อมูลชุดใหม่ว่า สอง สาม สี่ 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 ห้า หก หก เจ็ด แล้วก็เก้าค่ะ และในข้อนี้นะคะเราจะเห็นชัดๆก่อนเพื่อนเลยว่า ฐานนิยม ซึ่งจะเป็นค่าที่ซ้ำกันมากที่สุด ซึ่งในฐานนิยมข้อนี้ก็จะเป็นมีค่าเท่ากับ สี่ นะคะ ฐานนิยม และต่อไปจะเป็นมัธยฐาน ซึ่งมัธยฐานก็จะเป็นค่ากลางนะคะ แต่ว่าเราต้องหาตำแหน่งมัธยฐานก่อน เราถึงจะหาค่ามัธยฐานได้ โดยที่ตำแหน่งของมัธยฐานจะหาได้จาก position me เท่ากับ n บวกหนึ่งส่วนสอง ซึ่งก็คือ ซึ่งจะได้ สิบ บวกหนึ่งส่วนสอง จะเป็น สิบเอ็ด ส่วนสอง เท่ากับ ห้าจุดห้า ห้าจุดห้า นี้จะอยู่ระหว่าง สี่ กับ ห้า นะคะ โดยที่เราจะได้มัธยฐานเป็น สี่ บวก ห้า หาร สอง จะเป็น เก้า ส่วนสอง เท่ากับ สี่จุดห้า และค่าต่อไปจะเป็นค่าสุดท้าย ซึ่งก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตจะหาได้จาก x bar เท่ากับ ซิกมา xi ส่วน n จะได้เท่ากับ สองบวกสามบวกสี่ บวกสี่บวกสี่ บวกห้าบวกหกบวกหกบวกเจ็ดบวกเก้า และค่าทั้งหมดนี้จะมีค่าเท่ากับสิบ จะได้เท่ากับ ห้าสิบส่วน สิบ จะได้เท่ากับ ห้านะคะ และเราก็มาเรียงลำดับว่ามีค่าไหนมากที่สุดกว่ากัน ค่าไหนน้อย สุดนะคะ จะได้เป็นฐาน นิยม น้อยกว่า มัธยฐาน น้อยกว่า ค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ย เลขคณิต และ ข้อนี้นะคะจะตอบเป็น ข้อที่ สองค่ะ ฐานนิยมมัธยฐาน และก็ค่าเฉลี่ยเลขคณิต